ใครคือเธอ เธอคือใคร เธอมายืนคอยใคร ใครเธอมาคอย ตามมา
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีหูฟังจากทางค่าย Neolution Esport นั่นเองนะครับผมในชื่อรุ่นว่า Neolution Esport Super Sonic X V ทู นะครับผมก็เพิ่มเติมขึ้นมาในเวอร์ชันที่ สอง ครับ อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อยนะครับผมหลักๆเนี่ยคือมีอ่า แพ็กเกจเป็นสีดำนะครับผมเป็นสีดำตัดด้วยสีส้มนะครับตัวหูฟังเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งสองสีด้วยกันคือสีดำและสีขาวส้มนั่นเองนะครับตามที่เห็นหน้ากล่องนี้เลยนะ หมุนทางด้านแพ็กเกจมาให้ดูแล้วกันนะครับผม จะมีบอกว่าหูฟังเนี่ยมีสเปคอยู่ที่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี เท่านั้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี แน่นอนครับว่ามันจะต้องเป็นอ่า Visual หรือว่าจำลองเสียงระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ก็กล่องก็ประมาณนี้นะนะครับ ปึ๊บออกมานะฮะ bundle จะมีในส่วนของคู่มือแล้วก็ตัว driver นะครับเราไม่ต้องไปดาวน์โหลดอะไรต่างๆนะครับมีมาให้เลยเป็นแผ่น ซี ดี เล็กๆนะครับ ข้างในก็จะเป็นพวกอธิบายการใช้งานนะฮะ นี่ฮะหูฟัง รูปร่างหน้าตาดูแน่นหนาดีมากนะครับสำหรับอ่า Super Sonic X V ทู ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเริ่มด้วยสีดำก่อนเลยแล้วกันนะครับสีดำเนี่ย สังเกตข้างๆนะฮะตรง ear cup ด้านนอกเนี่ยก็จะมีแบบเป็นตะแกรงนะ พลาสติกนะครับผมเป็นตะแกรงแล้วก็มีไฟทางทางด้านในเป็นโลโก้ Neolution Esport นะครับ เป็นพลาสติกทั้งหมดนะฮะถึงแม้ว่าอันนี้จะดูเหมือนเป็นอลูมิเนียมนะฮะเป็นพลาสติกครับ เป็นตะแกรงตะแกรงที่ที่รอบหูนะสวยงามทีเดียวนะครับผม headband นะครับตรงนี้ จะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับดึงดึงระยะได้ตามขนาดของศีรษะแต่ละคนนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโครงโครงลวดนะครับ ทางด้านบนเนี่ยก็จะมีโลโก้ Neolution ด้วยนะครับผมตรง headband นะ ทางด้านทางด้านขวาของหูฟังครับผมก็คือฝั่งนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรเป็นโลโก้ ตรง ear cup ขยับได้เล็กน้อยนะซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูด้านในฮะ จะมีอ่าสกรีนโลโก้ Neolution Esport ไว้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ที่ที่ครอบหูหรือ ear cup ตรงนี้เนี่ยเป็นหนังนะฮะเป็นหนัง ที่ไม่แข็งแล้วก็ไม่ได้นุ่มจนเกินไปนะครับกลางๆกลางๆนะครับ ตัวไมโครโฟนฮะ ถ้าไฟติดคือคือเปิดใช้งานนะครับผมอันนี้คือค่อนข้าง confirm แล้วนะครับเพราะลองใช้มาแล้วก่อนหน้านี้นะไฟติดคือเปิดใช้งานนะครับ ให้ดูทุกด้านของไมโครโฟนนะ ก้านไม้สามารถที่จะหักงอได้นะครับ เนี่ยเอาขึ้นเอาลงได้นะ นี่ครับก็จะมีแบบ ระดับของเขาอยู่กึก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 นะฮะประมาณนี้ แล้วให้ดูสีขาวต่อไปครับ ถือว่าสวยงามนะครับผมสำหรับสีขาวตัดด้วยสีส้มนะครับ คือแทบจะไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนทำสีแบบนี้คืออาจจะดูแตกต่างแล้วก็ดูมีความสวยงามนะครับเป็นพิเศษ เหมือนกันเป๊ะๆครับทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนอกจากแค่สีสันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะให้ไล่ดู แบบ ทั่วเรือนร่างของเธอนะฮะ มีโลโก้เป็นไฟนะครับ ทางด้านบนก็เป็นสีส้มแล้วก็โลโก้ Neolution นะครับ เป็นพลาสติกทั้งหมดเหมือนกัน นะครับนี่ สวยงามเลยฮะ เดี๋ยวให้ดูเทียบคู่กันปึ๊บ สีขาวและสีดำ นี่โอเค เดี๋ยวเราไล่มาดูในส่วนของอ่าตัว connector และ volume control ครับ สายของเขาเนี่ยเป็นสายสัญญาณที่เป็นพลาสอ่าเป็นเป็นสายยางนะฮะ ยางผสมพลาสติกที่ค่อนข้างหนานะครับ บอกเลยค่อนข้างหนา นี่ฮะ เป็นโลโก้ Neolution ที่ตรงกลางเลยนะครับผม Volume Control สามารถหมุนได้จากด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้ แล้วมันจะมีจุดสุดนะ แบบว่าหมุนหมุนหมุนมาจะเต็มปุ๊บนี่ครับประมาณนี้ และด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการเปิดปิดระบบสั่นนะ ฟังให้ดีครับ ตรงนี้ตรงตัว V เนี่ย เปิดปิดระบบสั่น หมายความว่าถ้าเกิดเรากดทีนึงเนี่ย เวลามันมีเสียงเบสเนี่ย มันจะสั่น มันจะแบบ มันจะสั่นตามโทนเสียงต่ำๆ อย่างเช่นระเบิด อ่า เสียงเบสต่างๆนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ อ่าอันนี้ถึงผมผมดึงสาย ยู เอส บี หมดแล้ว ถ้าเกิดกดทีนึงเนี่ย ก็จะติดไฟ ไฟ ไฟที่ไมโครโฟนก็จะติดนะครับผม กดอีกทีนึงไฟก็จะดับ ก็จะเป็นตามสถานะ ไฟติดคือใช้งานนะครับผม ไฟดับคือการปิดใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนละกันนะฮะ ใส่สีขาวแล้วกันเนาะ สีแจ่มดีนะครับ นี่ฮะ ถ้าใส่เฉยๆเลยเนี่ย ตัดเสียงรอบข้างได้เล็กน้อยนะครับผม อันนี้คือยังไม่ได้เปิดเสียงอะไรเลยนะ ตัดได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นิดหน่อย นิดหน่อย คือแบบเออ อู้อู้นิดนึงนะครับผม ด้วยความที่ตัว ear cup เนี่ยเป็นเป็นหนังนั่นแหละนะครับ อันนี้ไมโครโฟนระยะห่างอยู่ประมาณนี้นะ นะครับ ทางด้านซ้ายครับ ขวาครับ นี่ ค่อนข้างที่จะใส่แล้วกระชับนะฮะ ในส่วนของเจ้า Super Sonic X วี ทู ตัวนี้นะครับ สะบัดหัวแล้วเนี่ย มันไม่มีการเคลื่อนอะไรทั้งนั้นนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปฟังในส่วนของเสียงไมโครโฟนของเจ้า Super Sonic X วี ทู ตัวนี้กันครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสียงของไมโครโฟนเจ้า Neolution Super Sonic X วี ทู นะครับผม เป็นไงบ้างครับ เสียงซุ้มเสียงเป็นไงบ้างครับ ก็คือผม ปรับ volume ไว้ที่ หนึ่งร้อย เต็มเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ลดหลั่นหรือว่าปรับลงแต่อย่างใดนะครับ ระยะของไมโครโฟนก็อยู่ค่อนข้างห่างปากพอสมควรนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม เข้ามาดูส่วนของการใช้งานอ่าเมื่อเชื่อมต่อเจ้าตัว Super Sonic X อ่า วี ทู ไปแล้วเนี่ยนะครับผมตัวตัว Windows เราจะเจอเป็น ยู เอส บี Audio Device นะครับผมก็ให้เราติ๊กนะฮะแล้วก็กด Set Default นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูจำลองให้ดูนะครับ กดเลือกปุ๊บแล้วก็ Set Default โบ๊ะเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ไมโครโฟนนะฮะเข้าตรง Recording เลือกชื่อเดียวกันแล้วก็ set to default นะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถที่จะใช้งานเสียงแล้วก็ไมโครโฟนได้อย่างเต็มรูปแบบของทาง Super Sonic X V ทู นะฮะ ปึ๊บมาดูทางด้านของหน้าจอเจ้าตัวซอฟต์แวร์ที่ทางเขาแถมมาให้นะนะครับ ก็จะมีแค่การควบคุมเสียงนี่แหละนะครับผมไม่มีอะไรมากเลยนะครับ นะฮะหน้าแรกก็จะเป็น speaker ปรับเรื่องของ volume ระดับเสียงนะครับผม mute อะไรได้ ไมโครโฟนเนี่ยก็สามารถปรับระดับเสียงได้นะครับนี่ฮะปรับกันตรงนี้เลย หน้าตาสีฟ้าฟ้าวิงวิงนะฮะ สวยงามละมุนละมุนนะฮะตรงนี้ อันนี้คือฝั่งที่เราสามารถที่จะฟังเสียงตัวเองได้ แต่แนะนำให้ปิดไว้เพราะไม่งั้นเราจะได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนอยู่ตลอดนะครับผมก็เพียงเท่านี้สำหรับเจ้าซอฟต์แวร์นะครับ Super Sonic X V ทู นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเสียงไมค์ของเจ้า Super Sonic X V ทู นะฮะตามที่ได้ยินไปเมื่อกี้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของการ setting การใช้งานเจ้าตัว driver ของเขานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการปรับแต่งระดับ volume นะครับผมประมาณนั้น หน้าตาก็เรียบง่ายเรียบง่ายนะฮะที่เขาแถมมาให้ สำหรับเจ้า Super Sonic X เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีคุณมีคุณลักษณะของเสียงหรือว่า character เสียงเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าเป็นแบบคือมาครบทุกอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นแหลมกลางเบสนะครับคือมาแน่นมากโดยเฉพาะเรื่องของจังหวะสั่นเนี่ยคือผมไม่สามารถที่จะรีวิวให้ฟังได้หรือว่ารีวิวให้ได้เห็นภาพนะครับว่ามันสั่นยังไงแต่คือบอกตรงๆว่าเวลาแบบเราถืออยู่เฉยๆเนี่ยคือหูฟังมันสั่นเลยนะบึ้มบึ้มบึ้มแบบ ขี้หูเต้นระบำมาเอาง่ายๆบางทีอาจจะรู้สึกจั๊กจี้นิดหน่อยนะครับสำหรับสำหรับคนบ้าจี้นะฮะก็ประมาณนั้นครับผมเสียงเบสเนี่ยจะมาเป็นก้อนๆนะฮะแต่ต้องใช้ระยะเวลาในการ burn สักนิดนึง คือคนที่ซื้อไปวันแรกอาจจะแบบ ทำไมเสียงมันยังไม่ค่อยจัดจ้านสักเท่าไหร่ก็แนะนำว่าให้ burn ไว้สักวันสองวันแล้วก็มากลับมาฟังใหม่นะครับว่ามวลเสียงมันน่าจะแบบแตกฉานมากขึ้นทั้งในโซนแหลมกลางแล้วก็เบสนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นหูฟังที่ฟังสนุกแล้วก็ครบถ้วนในทุกๆย่านเสียงแยกแยะในส่วนของทิศทางในเสียงเกมได้ดีนะครับผม ยังไงสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็ลองหาซื้อได้แล้วตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปสำหรับ Neolution Super Sonic X V ทู ตัวนี้นะครับวันนี้ทางผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เจอต่อเจอต่อเธอมากับต่อ เจอต่อเจอต่อเธอมากับต่อ